ขอบคุณครับท่านประธานกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมลักษณ์ วจนานวัชสมาชิกวุฒิสภา ขอหารือท่านประธานต่อกรณีปัญหาความล่าช้าในการจัดตั้งสภาการสัตวบาลตามพระราชบัญญัติ วิชาชีพการสัตวบาลพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง พระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวบาลพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นรัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้ สอง ในระยะเริ่มแรก กำหนดให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งเพื่อทำหน้าที่คณะกรรมการสภาการสัตวบาลไปพลางก่อน ซึ่งเป็นไปตามมาตรา หกสิบเอ็ด ในบทเฉพาะกาล สาม คณะกรรมการตามบทเฉพาะกาลมีหน้าที่และอำนาจ ออกข้อบังคับเท่าที่จำเป็นและดำเนินการให้ได้มาซึ่งกรรมการของสภาการสัตวบาลตามบทบัญญัติหลักภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับจากวันบังคับใช้กฎหมายหรือภายใน วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันได้ล่วงเลยเวลาตามที่กำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลมาแล้วตามสมควรและยังไม่มีกรรมการตามบทบัญญัติหลัก มาทำหน้าที่ขับเคลื่อนสภาการสัตวบาลอย่างจริงจังซึ่งหลายฝ่าย ได้แสดงความกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากรด้านการสัตวบาลให้มีมาตรฐานเดียวกัน เพื่อประโยชน์ต่อการเลี้ยงและดูแลสัตว์เลี้ยงและเพื่อควบคุมไม่ให้มีการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากบุคคลซึ่งไม่มีความรู้ด้านการสัตวบาล อันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อต่อการเลี้ยงและการและดูแลสัตว์เลี้ยงเพื่อการค้าและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ ตามหลักการและเหตุผลความจำเป็นในการตราพระราชบัญญัติดังกล่าว ดังนั้นกระผมจึงขอหารือท่านประธานฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการสรรหาและหรือจัดให้มีการเลือกตั้งกรรมการ ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวบาลพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา สิบห้า วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม วงเล็บสี่ วงเล็บห้า และวงเล็บหก แล้วแต่กรณีทั้งนี้เพื่อทำหน้าที่เป็นกรรมการในคณะกรรมการสภาการสัตวบาลต่อไปโดยเร็วขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน